โอเค นี่นะครับผมก็คือ box set โดราเอมอนนะครับที่ทางเนทเขา วางขายอันล่าสุดก็ต้องบอกว่าเพิ่งได้มาวันนี้สดๆร้อนๆเลยครับ บอกตามตรงว่าค่อนข้างตื่นเต้นนะครับ เพราะว่าอันนี้มันเป็น box set โดราเอมอนชิ้นแรกของชีวิตเลย เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยผมพลาด box set ที่เป็นเอ่อห้องนอนโดราเอมอนแล้วก็ ประตูไปที่ไหนก็ได้ครับ คือสองอันนั้นสวยมาก ผมก็มานั่งดูแล้วก็ทบทวนดูอีกครั้งก็พบว่า เออ มันมีหลายอย่างที่เราพลาดไปเหมือนกันนะ คือผมอ่ะถ้าจะเก็บพวกเซต limited เนี่ยผมจะเก็บเป็น box set ซะมากกว่านะครับ แล้วทีนี้เนี่ยพอเรามาดู box set ที่เราพลาดไปเนี่ยก็ปรากฏว่าโอ้โหมันมีเยอะเลยที่น่าเก็บแต่เราพลาดนะครับ แล้วถ้าจะมาหาตอนนี้เนี่ยก็รู้สึกว่าราคามันก็ไป ไกลมากๆแล้วนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ซึ่งตอนที่ดูไลฟ์ของพี่โอ๊ตนะครับ ผมรู้สึกว่ากล่องมันก็ใหญ่อยู่นะ แต่ว่าพอได้มาจริงๆแล้วเนี่ย ก็อาจจะคิดว่ากล่องมันก็ไม่ได้ใหญ่อะไรขนาดนั้นนะครับ แต่ ยังไงซะแกะดูดีกว่า พูดมาเยอะแล้วนะครับ ค่ายเน็ตเนี่ยเรียกได้ว่ายังคงคุณภาพนะครับ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็น box set แบบไหนก็ตามนะครับ เขาก็จะใส่ เอ่อเป็น เอ่อโฟมมาให้ด้วยนะครับ นี่เริ่มเห็นละ ค่อยๆแกะ ผมว่าต้องต้องง้างงี้เลยป่ะ เพราะว่าปกติผมจะไม่หักพวกกล่องเท่าไหร่นะ แต่ว่าอันนี้ต้องหักดูเพื่อที่จะหยิบได้ง่ายขึ้นนะครับ มา ลำบากหน่อยนะครับ <laughs> พื้นที่มันจำกัดนะ แล้วแบบกล้องมันก็ตั้งในแค่นี้ แต่เดี๋ยวจะปรับระดับอีกทีหนึ่งตอนที่เอาของออกมา หยิบยากอย่างวะ เอ๊ แป๊บหนึ่งนะคุณผู้ชม โอเคครับผม เอาของออกจากกล่องได้แล้ว แต่ว่าในกล่องก็มีกล่องนะครับ แต่นี่ไม่ใช่กล่องพลาสติกหรือว่ากล่องกระดาษนะครับ แต่เป็นกล่องไม้นะ แล้วก็หุ้มด้วยซีลอีกทีหนึ่งก็รู้สึกว่าพรีเมียม โอ้ย เกือบเกือบ รู้สึกว่าพรีเมียมดีนะครับ พอได้มาจริงแล้วเนี่ย เออ มันสวยดีนะ สีสวยจริงๆ มิน่าล่ะทำไมพี่โอ๊ตถึงเชียร์ให้ซื้อเหลือเกิน เพราะมันสวยจริงครับ สวยน่าเก็บมากๆ และเป็นกล่องไม้ด้วย โอ้โห แบบ พรีเมียมจัด แต่ก็ตามครับผม สิ่งที่สำคัญเลยก็คือการเช็คของข้างใน ถึงการเก็บในซีลมันจะเป็นเรื่องที่ดีที่สุด แต่ว่า ของข้างในเนี่ย ถ้ามันมีตำหนิหรืออะไร มันก็ fail ๆเนาะ แต่ไม่เป็นไรครับ มันเป็นกล่องไม้อยู่แล้ว มันไม่ใช่กระดาษ มัน มันค่อนข้างทนอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยแกะซีลไม่เป็นไรครับ จริงๆ โอเค แกะซีลเรียบร้อยแล้วครับ พอได้สัมผัสเนื้อไม้จริงๆเนี่ยบอกเลยว่า โอ้โห ฟินครับ ฟินนะบอกไม่ถูกเลย ฟินจริงๆนะ แบบใหม่แกะกล่องอ่ะ แล้วแบบ แล้วกล่องไม้อ่ะ กลิ่นไม้คือแบบ มัน มัน ฟุ้งขึ้นมาเลยอ่ะนะครับ เดี๋ยวเรามาดูไปทีละด้านกันแล้วกันนะครับ ว่าแต่ละด้านนี่เป็นยังไงบ้างนะ อ่า อันนี้ก็คือด้านข้างนะครับ ก็จะมี กระดิ่งโดราเอมอนนะครับผม not for sale มี โลโก้ของ Nation นะครับ ฟูจิโกะโปรโชกาคุกันนะครับผม ด้านนี้ก็ ไม่มีอะไรเป็นเนื้อไม้ ดูความเนียบนะครับ ดูไว้โห ตรงนี้ล่ะ โตเตโอกิโดราเอมอนนะครับฟูจิโกะ เอฟ ฟูจิโอ นี่ แล้วก็ด้านนี้ ไม่มีอะไร ข้างใต้นะครับ ก็ โล่งๆเลยไม่มีอะไรนะครับเห็นไหม ไม่มีอะไรเลย ซึ่งผมคิดว่าเออถ้ามีก็ดีครับแต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่าผมอยากให้มัน มีลายกว่านี้เหมือนกับไอ้ตู้ห้องนอนโดราเอมอนน่ะที่มันจะมีลายด้านหลังอ่ะแต่ก็ไม่เป็นไรครับแบบนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วล่ะทีนี้นะครับเราจะมาดูด้านในว่ามันเป็นยังไงบ้างนะ เริ่มจากการเปิดนะครับเราจะเปิดแบบนี้นะ นี่ค่อยๆดึงดึงจากตรงนี้ ก็ ต้องบอกว่าการเปิดเนี่ยก็ค่อนข้าง ฝืดนิดนึงแต่ก็ถือว่าดีแล้วนะครับเพราะถ้าไม่ฝืดเนี่ยมันจะไหลลงได้ง่ายเลยแต่ผมคิดว่าที่มันฝืดเนี่ยน่าจะเป็นเพราะว่า มันมีสิ่งที่เรียกว่า bubble อยู่ข้างในนะครับฝาวางไว้แล้วก็เรามาดูข้างในกัน ข้างในเนี่ยจะประกอบไปด้วยหนังสือนะครับ โดราเอมอนแล้วก็ อะคริลิกที่เอาไว้ประกอบ ซึ่งผม ยังไม่ชัวร์ว่าจะประกอบไหมแต่ว่าขอมาเช็คของก่อนว่ามันเป็นยังไง แล้ว bubble ที่เขาให้มาเนี่ยนะครับ ไอ้พวกเนี้ย มันถือว่าดีมากๆนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเหนียวแล้วก็หนาทำให้สินค้าไม่เสียหาย เราต้องดึงไม่ค่อยดึงครับเพราะว่าของมัน ค่อนข้างพรีเมียมจริง นี่นะครับก็จะเป็นอะคริลิก stand นะครับของโดราเอมอนก็จะมี ตัวละครครบเลยนะครับซูนิโอไจแอนท์ชิซุกะโดราเอมอนแล้วก็โนบิตะคือบอกตามตรงนะครับว่าผมเนี่ยไม่ได้รู้จักเนื้อหาข้างในนะก็เลยไม่ได้รู้ว่า โดราเอมอนทำไมถึงเป็นตัวสีชมพูนะครับแต่คิดว่าข้างในเนี่ยน่าจะมีเรื่องราวของมันอยู่ นะครับผม ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น bubble อีกทีหนึ่งก็ประมาณนี้ ด้านหลังก็ไม่มีอะไรนะครับก็จะเป็นพวกฟองน้ำกันกระแทก ธรรมดาทั่วไป โอเคเช็คของเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็เก็บไว้ที่เดิมครับผม เพราะว่ามัน คือไงอ่ะผมไม่ค่อยชอบโชว์อะคริลิกเท่าไหร่อ่ะ กลัวมันเก่ากลัวมันเหลืองด้วยครับประเด็น แต่ว่าที่เรา เล็งไว้น่าจะเป็นสิ่งนี้ครับก็คือ หนังสือเพราะว่ารู้สึกว่าชุดเนี้ยเขาตั้งใจทำหนังสือมากๆนะครับจากการดูรีวิวของพี่โอ๊ตเนี่ยรู้สึกว่า ไอ้ตัวหนังสือเนี่ยน่าจะแบบพรีเมียมมากๆเลยคือกล่องว่าพรีเมียมแล้วนะแต่แบบหนังสือเนี่ยแบบพรีเมียมกว่าแล้ว เออเขาทำมาดีแบบดีแบบแค่คุณซื้อหนังสือคิดก็คิดว่าน่าจะคุ้มแล้วแหละครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหนังสือที่เป็นยังไง โอ้หยิบยากจังวะ นะครับ ตัวหนังสือนะครับ ก็จะเป็น เอ่อปั๊มทองนะครับ ตรงชื่อ โอ้โห แบบดีมากๆนะครับขนาดขนาดอยู่ในซีลเนี่ยยังยังยังเห็นออร่าความทองแบบชัดเจนมากๆนะครับ สีไม่เยอะแต่ว่าดูมีแบบเขาเรียกว่าอะไรนะมัน มันดูมีชีวิตชีวาดีครับ ด้านข้าง ด้านข้างชื่อก็เป็นแบบ ปั๊มทองนะครับเห็นไหม โอ้โห ดีมาก ดีจริงๆ กระดาษเนี่ยก็เป็นกระดาษกีเรียนนะครับ จากที่ดูรีวิวของพี่โอ๊ตมา ก็ถือว่าดีมากๆครับสำหรับตัวของ box set ชุดนี้ เดี๋ยวค่อยเช็คดูอีกทีแล้วกันนะครับ ว่าข้างในนี่มันเป็นยังไง ผมคิดว่าผมน่าจะแกะมาอ่านอยู่แล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่ใช่ตอนนี้ขอเก็บไว้ก่อน ก็ถือว่าเป็น box set ที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็น่าเก็บมากๆ ก็อย่างที่ได้บอกไปนะครับว่าอันนี้คือ box set ชิ้นแรกของผม ที่เป็นของโดราเอมอน ผมพลาด box set ประตูสีชมพูแล้วก็ เอ่อ box set ตู้นอนโดราเอมอนไป ก็รู้สึกว่าเสียดายนะ แต่ว่า เราเริ่มเก็บตั้งแต่อันนี้ได้เลย เพราะว่าผมคิดว่า เขาน่าจะมีอีกยาวๆเลยครับสำหรับการ์ตูนชุดนี้ ผมรู้สึกว่าค่ายเน็ตเนี่ยเขาทำออกมาเรื่อยๆนะ สำหรับโดราเอมอนเนี่ย คือต่อให้จะมีคนมาบ่นว่าหากินกับบุญเก่า แบบไม่เอาเรื่องอื่นเลย ผมผมผมมองงี้นะ ผมมองว่า เออมันก็แล้วแต่เขาอะ คือแบบ ถ้ามีคนซื้อยังไงมันก็ขายได้อยู่แล้วครับ จริงไหม ฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยแบบไม่ค่อยแคร์หรอกเวลามีคนมาบอกว่า หากินกับบุญเก่า เอาเรื่องเก่าอีกแล้วอะไรแบบนี้ครับ ก็แล้วแต่เลย แต่สำหรับผมนี่คือแบบ ซื้อแน่นอนนะครับ เอ่อปิดได้ไหมวะปิดได้โอเค เฮ้ยแต่ฝืนนิดนึงว่ะหรือว่า bubble มันไม่มันไม่สนิทว่ะอย่านะ อย่าหยุดโอ้ กลัวเหลือเกิน โอเค ไม่สนิทจริงๆด้วย แสดงว่าเรายังใส่แบบ ไม่แน่นพอ ไม่เป็นไรเดี๋ยว ค่อยทำใหม่ เอาประมาณนี้ก่อนก็แล้วกัน <laughs> ก็ประมาณนี้ครับผม สำหรับการรีวิวโตเตียวกิโดราเอมอน ฟูจิโกะเอฟฟูจิโอ box set นะครับ โอ้โห ชื่อยาวมาก อันนี้ไม่รู้ว่าเรียกถูกหรือเปล่า <laughs> แต่ก็เรียกไปอย่างนั้นแหละนะครับผม ไปพบกันในคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ